สวัสดีครับผมวรเทพแสงพลูนะครับบรรณาธิการเทคนิคนะครับจากนิตยสารนักเลงมอไซค์ครับก็วันนี้ครับคอลัมน์ Biker ครับพามาทำความรู้จักครับแบบเจาะลึกกันหน่อยแล้วกันกับเจ้ารถรุ่นใหม่ครับของทาง BMW นะครับ ในส่วนของรหัส F900R นะครับจริงๆโฉมนี้ครับเปิดตัวมาด้วยกันในเมืองไทยถึง 2 รุ่น 2 โมเดลนะครับก็คือจะเป็นตัว F900R ที่อยู่กับเราตรงนี้ครับแล้วก็ในส่วนของ F900XR นะครับตัวนั้นก็จะออกเป็นแนวแบบว่า touring นิดนึงนะครับแต่วันนี้ครับขับขี่สบายๆครับกับ F900R นะครับกับรถแนวที่เขาเรียกกันว่าแนว roadster นะครับจริงๆถ้าพูดว่าแนว roadster คือรถที่ใช้ เน้นไปทางใช้งานในเมืองอย่างนี้นะครับแต่จริงๆเรียกง่ายๆนะครับก็คือ Naked Sport นั่นแหละครับทีนี้นะครับวันนี้เราจะพามาดูกันว่าเจ้ารหัสใหม่รุ่นใหม่นี้ครับมีอะไรน่าสนใจสำหรับในความเป็น roadster ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง BMW เขานะครับหลายๆคนนะครับอาจจะเคยเห็นรถโฉมเก่าคือต้องบอกว่าบางคนพอเห็นเครื่องยนต์เนี่ยที่มันไม่ใช่บ็อกเซอร์วางขวางของ BMW เนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้ยอันนี้เป็นคือเรียกได้ว่าปรับโฉมใหม่ เป็นโมเดลใหม่ไม่เคยมีมาหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วนะครับรถแนว roadster นะครับของทาง BMW นะครับเคยออกมาในรุ่นตัวของ F800R นะครับแต่ทีนี้นะครับดีไซน์จะคล้ายๆกันเรียกว่าคล้ายๆดีกว่านะครับแต่ทีนี้จุดเด่นเลยคือท่อไอเสียนะครับจะถูกยกออกท้ายนะครับไปทางฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ โฉมนี้ครับพัฒนาเครื่องยนต์นะครับมาจากตัว 850 นะครับก็เรียกว่าเป็น all new แล้วกันนะครับเป็นบล็อกเครื่องยนต์ใหม่ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูฟังก์ชันก่อนที่จะพาไปดูเครื่องยนต์ว่ามันมีดียังไงเทคโนโลยีอะไรดีๆยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอพาดู detail ตัวรถกันก่อนเพราะว่าผมมองว่า detail ตัวรถนี่แหละก็น่าสนใจมากๆนะครับเริ่มกันด้วยนะครับที่ดูกันที่ดีไซน์ด้านหน้าเรียกว่าเซตช่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ครับด้านหน้านะครับไฟหน้าที่ให้มานะครับจะเป็นไฟแบบ LED นะครับก็มี daytime running light อันนี้คือถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับของรถบิ๊กไบค์หลายๆค่ายหลายๆรุ่นนะครับก็ทาง BMW ยังคงรักษามาตรฐานไว้ได้ก็คือ daytime running light นะครับที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับ เมื่อกดเปิดสวิตช์ไฟนะครับตัวนี้ จะมีโลโก้ตัว R นะครับแสดงอยู่ที่ ไฟหน้าด้วยนะครับคือเป็นรหัสรุ่นของเขานะครับแล้วก็ปรับไฟออโต้นะครับที่ตอนกลางวันตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ตัวนี้มีระบบตัว Cornering Light นะครับ Cornering Light หลายๆคนอาจจะงงว่ามันทำงานยังไงนะครับคือเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ ที่รถในคลาสเนี้ย BMW F900R ตัวนี้มีมาให้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ก็คือต้องบอกว่า เวลาเราเลี้ยวนะครับ จับองศาการเอียงของตัวรถนะครับ 10 องศา ความเร็ว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ อยู่ในเวลากลางคืนนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราเลี้ยวสมมุติเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟขวาจะเปิดมุมนะครับ เพื่อให้มองเห็นรถสวนหรือว่ามองเห็นสิ่งที่อยู่รอบๆ ข้างทางว่ามีอุปสรรคสิ่งกีดขวางอะไรหรือเปล่า ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ถัดขึ้นมานะครับ ชุดด้านบนกันบ้างนะครับ ตัวนี้ครับเรือนไมล์นะครับเป็น TFT นะครับขนาด 6.5 นิ้วนะครับ จริงๆอ่ะมันแสดงฟังก์ชันการทำงานอ่ะครบถ้วน ถ้าใครเคยเห็นรีวิวของผมที่ไปถ่ายตัว R1250 GS นะครับ คือจริงๆเนี่ยเซตของฟังก์ชันเรือนไมล์เนี่ยมันยกมาจากรุ่นพี่ Adventure อย่างตัว R1250 GS เลย จริงๆ ตัวนี้ฟังก์ชันนะครับปรับได้ 2 รูปแบบ รูปแบบธรรมดาเนี่ยจะแสดงรายละเอียดการทำงานเครื่องยนต์ แล้วก็ความเร็ววัดรอบเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลปกตินะครับ ในส่วนของอีกโหมดหนึ่งคือโหมดสปอร์ตนะครับ ตัวนี้จะบอกรายละเอียดเครื่องยนต์เป็น วัดรอบวัดความเร็วเป็นเข็มนะครับจะแสดงกราฟเบรกนะครับ สมมุติว่าเรากดเบรกเต็มๆเนี่ยมันจะบอกเลยว่าเรากดเบรกหนักแค่ไหนนะครับ แล้วก็ DTC นะครับคือ Dynamic Traction Control นะครับ มันจะบอกเลยว่าเวลาเราเปิดคันเร่งเนี่ย Traction Control เนี่ยทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถามว่าเท่าที่ลองขี่มาเนี่ยเปิดคันเร่งหนักๆเนี่ย มันขึ้นไหม ถ้าล้อหลังไม่ได้มีการ เรียกว่า traction control ไม่ได้ออกมาทำงานอ่ะมันจะไม่แสดงเลยว่า traction control ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คือเรียกได้ว่าอาจจะเห็นชัดๆก็ต่อเมื่อในตอนที่พื้นถนนเปียกลื่น หรือว่าในกรณีที่บางคนเอาไปขับขี่ในสนามแล้วเปิดคันเร่งหนักๆ อันนี้ผมว่ามันจะขึ้นเป็นกราฟเลยว่า traction control ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือในส่วนฟังก์ชันการแสดงรายละเอียดข้อมูลตัวรถคร่าวๆนะครับ จริงๆเนี่ยมันก็แสดง detail ข้อมูลตัวรถเนี่ยครบเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ความร้อนอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ รวมไปถึงวัดโวลต์แบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้มันเป็นฟังก์ชันอย่างที่บอกครับว่ามันยกมาจากรุ่นพี่ Adventure มันแสดงรายละเอียดครบถ้วนจริงๆนะครับ ถัดมาดูกันครับในชุดของตัว เรียกว่าตัวประกับคันเร่ง หรือตัวฟังก์ชันปุ่มควบคุมต่างๆ บ้างแล้วกันนะครับ ตัวนี้ครับต้องบอกว่าผมเรียกมันเหมือนเดิมครับ เรียกว่าจอยสติ๊กนะครับ ยกมาจากรุ่นพี่แล้วก็รถหลาย ๆ รุ่นนะครับ อย่างตัวสปอร์ตตัว Adventure คือข้อดีของมันเนี่ยคือเหมือนเราซื้อรถในคลาสนี้แต่เราได้อุปกรณ์ติดรถเหมือนตัวท็อปๆอย่าง S1000 RR หรือว่าตัว R1250 GS นะครับ ตัวนี้จอยสติ๊กครับควบคุม 360 องศานะครับ การเข้าถึงต่างๆ ใช้หมุนใช้คลิกใช้เลื่อนอะไรง่ายไปหมดครับ แล้วก็ที่จะเห็นอยู่ที่ประกับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับช็อคอัพไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวจะไปบอกทีว่ามันใช้งานยังไงนะครับ มีตัวปรับช็อคอัพไฟฟ้านะครับ ตัวการเข้าถึงเมนูต่างๆนะครับ ไฟพาร์ทตัวนี้ส่วนโหมดการขี่เนี่ยถ้าจะปรับเนี่ยมันอยู่ที่ฝั่งขวาครับ อยู่ที่ฝั่งคันเร่ง คือจริง ๆ มันไม่ต้องจอดและปรับนะครับ คือขี่ไปปรับไปเปลี่ยนโหมดก็ได้ อยู่ที่ว่าปิดคันเร่งประมาณสัก 3 วินาที ตัวนี้ครับเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับ ถังน้ำมันครับตัวนี้ครับที่เห็นเนี่ยค่อนข้างอวบอ้วนเพราะว่ามันครอบด้วยชิ้น fairing นะครับ ตามสไตล์รถ naked คือแน่นอนว่าในเมื่อที่มันไม่มีบังลม หรือ windshield ด้านหน้าเนี่ยมันต้องทำให้ fairing เนี่ยค่อนข้างใหญ่เพื่อตัดอากาศช่วยผู้ขี่บ้างเล็กน้อยนะครับ ถังน้ำมันจริงๆแล้วความจุอยู่ที่ 13 ลิตรนะครับถามว่า น้อยไปไหมถ้าจะมองว่าบางคนซื้อมาขี่อาจจะขี่ออกทริปด้วยก็อาจจะเล็กไปนิดนึงสำหรับถัง 13 ลิตรเพราะว่ามันบางทีรถพิกัด เครื่องยนต์เนี่ยประมาณสัก 900 ซีซีแบบเนี้ยถังน้ำมันขนาดนี้ถ้าขี่ไปกับพวกตัวพันหรือว่าขี่ไปกับพวกสาย touring เนี่ยบางทีเราอาจจะแวะปั๊มบ่อยกว่าคนอื่นเขานะครับถัดมาดูกันที่ด้านท้ายบ้างครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวสี เรียกว่าสีแดงเทาแล้วกันนะครับเรียกง่ายๆสีแดงเทาตัวนี้มันยังไม่ใช่ตัวท็อปก็คืออาจเป็นตัวรองท็อปนะครับ เบาะนะครับตัวนี้นะครับที่ให้มานะครับถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาเรียกว่า comfort seat คือเบาะที่ให้มาเนี่ย ผิวของเบาะเนี่ยหรือหนังเนี่ยมันจะต่างกันอย่างชัดเจนเลยตัวนี้เบาะจะไม่นุ่มเท่าตัวท็อปนะครับแต่ความสูงเท่ากันครับอยู่ที่815มิลลิเมตรตัวนี้ถามว่าสูงมากไหมสำหรับรถคลาสนี้เรียกว่าไม่สูงมากแล้วกันนะครับผมสูง164ขี่ได้สบายๆนะครับแต่ที่ตัวท็อปไม่มีมาให้คือจะเป็นในส่วนของตัวครอบเบาะด้านท้ายตัวนี้ครับ คือพอมีครอบเบาะด้านท้ายเนี่ยถ้าเรามองในมุมของคนที่ไม่ได้เป็นคนขี่นะ มันดูสปอร์ตขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ ถอดได้ใส่ได้ใครขี่คนเดียวก็อาจจะใส่ให้ดูเท่ๆไว้นะครับตัวนี้เป็น part ที่ติดมาจากโรงงานสำหรับรุ่นนี้นะครับถัดมาดูกันต่อครับในส่วนของไฟด้านท้ายบ้างนะครับคือไฟท้ายเนี่ยที่ให้มาเนี่ยมันจะ คือไม่ได้ติดอยู่กับตัวรถนะครับจริงๆแล้วตัวรถเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับแต่ที่ยื่นออกไปเนี่ยผมมองว่าเป็นในส่วนของตัวไฟด้านท้ายมากกว่านะครับไฟท้ายชุดป้ายทะเบียนไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ เป็น LED แต่ว่ามันพอมันยื่นออกไปสักระยะหนึ่งเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันว่า เวลาขี่เนี่ย ใช้งานในเมืองนะครับควรระวังนิดนึงเวลาเรามุดเราเปลี่ยนเลนเนี่ยเพราะว่าเผื่อระยะของช่วงชุดไฟท้ายไปด้วยนะครับบางทีเราคิดว่าช่วงตัวรถช่วงท้ายเราพ้นละแต่บางทีช่วงชุดไฟท้ายนี่แหละอาจจะไปเกี่ยวรถคันอื่นเขาได้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับต่อไปครับเดี๋ยวขอพูดถึงในส่วนของ ฟังก์ชันการใช้งานแล้วกันนะครับอันดับแรกเลยขอโชว์ในส่วนของตัวกุญแจก่อนแล้วกันนะครับ กุญแจที่เขาให้มานะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบเรียกว่ากุญแจ keyless ละ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็ในกรณีฉุกเฉินนะครับสามารถพับดอกกุญแจขึ้นมาแบบนี้ได้ทุกส่วนนะครับของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกคอนะครับเป็นล็อกคอไฟฟ้าแล้วนะครับ เพียงแค่หักแฮนด์นะครับไปด้านซ้ายกดค้างนะครับล็อกคอไฟฟ้าการสั่งงานเปิดการทำงานของเครื่องยนต์แค่กดคลิกทีเดียวนะครับก็สั่งงานได้ใช้งานได้แล้วก็ในส่วนของถังน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเป็นกุญแจ keyless บางคนได้ไปลอง test ดูนะครับทำไมเปิดฝาถังไม่ได้นะครับเวลาจะแวะปั๊มถ้าจะเปิดฝาถังได้นะครับต้องตัดการทำงานของระบบไฟฟ้าของเครื่องยนต์ทั้งหมดก่อนนะครับคือเรียกว่า ปิดเครื่องนะครับดับสวิตช์ก่อนนะครับถึงจะเปิดฝาถังได้นะครับตัวนี้แล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยผมมองว่าอาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับของเจ้ากุญแจ keyless ตัวนี้นะครับคือ ไอตัวรับสัญญาณของเขาอะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่ใต้เบาะตัวนี้นะครับ อยู่ที่ใต้เบาะซึ่ง พอเราเดินไปด้านหน้ารถเนี่ยคือถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้อยู่ในส่วนของตัวคอนโซลเหมือนเรากำลังจะขี่เราจะไม่สามารถสั่งงานตัวรถได้เลยนะครับคือระยะเนี่ยมันแทบจะไม่ถึงห่างไม่ถึง1เมตรก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นเรียกว่าเป็น detail function นะครับต่อไปครับขอพาดูสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ที่ F900R คันนี้มีมาให้นะครับอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ อันดับแรกเลยขอพูดถึงโหมดการขับขี่ก่อนแล้วกันครับ โหมดการขับขี่ครับมีมาให้ด้วยกันถึง4โหมดด้วยกันนะครับเริ่มมันด้วยโหมด Rain นะครับโหมด Rain แน่นอนอยู่แล้วว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจและรู้ตรงตามชื่อมันอยู่แล้วว่า โหมด Rain เหมาะสำหรับการขับขี่ในสภาพถนนหรือพื้นผิวที่เปียกลื่นนะครับหรือฝนตกนะครับตัวนี้ครับได้ลองเปิดใช้แล้วคันเร่งเนี่ยเหมือนทำงานแค่ประมาณสักเรียกผมสำหรับผมมองว่าทำงานแค่ 25% ด้วยซ้ำไม่ถึง 50% เพราะว่า บิดเนี่ยแทบจะไม่ไปเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ sensitive มากๆสำหรับพื้นถนนที่ลื่นนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่บิดแล้วไปคันเร่งติดมือเนี่ยเท่ากับว่าโหมดนั้นเนี่ยไม่ค่อยเสถียรตัวนี้เสถียรมากเรียกว่าตอนกำลังได้อย่างชัดเจนเลยนะครับโหมดต่อมาครับโหมด Road โหมด Road ตัวนี้ยังไม่ใช่โหมดที่พละกำลังสูงสุดนะครับเป็นโหมดที่เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองเท่านั้นนะครับก็ แรงบิดแรงม้าก็อาจจะมาสักแค่ประมาณ 50% นะครับก็ เท่าที่ลองขี่มาในเมืองเนี่ยผมมองว่า ลองเปิดใช้ทุกโหมดแล้วโหมด Road เนี่ยเหมาะสุดสำหรับการขับขี่ในเมืองเพราะว่ากำลังมันไม่ล้นนะครับแรงบิดมันพอมันไม่ได้มาหวือหวาจนน่าตกใจนะครับ ส่วนโหมดอีก2โหมดนะครับจะเป็นในโหมดของ Dynamic แล้วก็ Dynamic Pro นะครับแน่นอนครับโหมด Dynamic คือ ตรงตามชื่อครับมันเป็นโหมดที่แรงที่สุดนะครับเร็วที่สุดแรงบิดแรงม้านะครับ มาเต็ม 100% แน่นอนครับแล้วก็ส่วนโหมด Dynamic Pro เนี่ยสำหรับโหมดนี้ครับก็เป็นโหมดสำหรับผมเรียกว่าโหมด manual แล้วกันสามารถเข้าไปปรับกำลังเครื่องยนต์ได้นะครับปรับ ABS ได้นะครับปรับ Traction Control ได้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดทางเลือกสำหรับใครที่ต้องการเอารถไปขี่ในสนามอย่างนี้นะครับให้เลือกโหมด Dynamic Pro นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเจ้าโหมด Dynamic Pro เนี่ยจะปลดล็อกได้นะครับรถต้องพ้น Run In หรือว่า ผ่าน 1,000 กิโลเมตรแรกไปแล้วนะครับนำเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับเขาจะปลดทางศูนย์นะครับจะปลดล็อกให้นะครับก็ไม่ใช่ว่าซื้อรถมาแล้วก็จะใช้โหมด Dynamic Pro ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับในทุกๆโหมดเนี่ย4โหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันพ่วงมาด้วยนะครับระบบไฟฟ้าอย่างโหมดตัว MSR นะครับถามว่าตัว MSR คืออะไรนะครับจริงๆแล้วตัว MSR เนี่ยมันทำงานแยกกับ Traction Control นะครับ มันทำงานคล้ายๆกับตัว Slipper Clutch อย่างนี้ดีกว่านะครับคือ Slipper Clutch เนี่ยถ้าเป็นในรถรุ่นอื่นผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันคำว่า Slipper Clutch เนี่ย ไม่ว่าจะเกียร์1ถึง6เนี่ยพอติดตั้งมาให้แล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันทอนกำลังในช่วงของการลดเกียร์ลงอย่างรวดเร็วหรือลดจากเกียร์6ลงมาเกียร์4เกียร์3เกียร์1อย่างเงี้ยนะครับคือมันจะไม่มีการฉุดของกำลังเครื่องยนต์แต่ถ้าเมื่อไรที่เป็นโหมด MSR ของทาง BMW เขานะครับต้องบอกว่า ในทุกๆโหมดครับที่ผมพูดไปคือโหมด Rain โหมด Road โหมด Dynamic หรือ Dynamic Pro เจ้าตัว FSR ที่ทำงานเหมือน Slipper Clutch เนี่ยมันทำงานแตกต่างกันนะครับคือไม่ใช่ว่าสมมุติคุณเปิดโหมด Rain อยู่ แล้วคุณซัดมาเลยเกียร์ 6 แล้วคุณลดรวบลงไปเหลือเกียร์ 2 เกียร์ 1 แล้วตัว Slipper Clutch มันทำงานเนี่ยมันจะจับเท่ากันกับโหมดอื่นๆ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันจะคำนวณของการหมุนของล้อนะครับคำนวณ traction นะครับคำนวณแรงบิดต่างๆนะครับถูกคำนวณแล้วจะมาแยกย่อยว่าณตอนนั้นเนี่ยคุณเปิดโหมดอะไรอยู่ ตัว Slipper Clutch เนี่ยจะทำงานต่างกันนะครับที่สำคัญครับในทุกๆโหมดนะครับจะมีในส่วนของตัว Dynamic Brake Pro นะครับผมขออธิบายตัวโหมดนี้ให้ฟังแล้วกัน Dynamic Brake Pro เนี่ยมันทำงานเป็นตัวช่วยนะครับ เรียกได้ว่ารถบางรุ่นยังไม่มีของค่าย BM นะครับแต่ตัวนี้มีมาให้เป็นรุ่นแรกคือเรียกได้ว่าถ้าใครที่เคยเห็นหลักสูตรการสอนของทาง BMW นะครับอาจจะเคยดูในคลิปหรืออาจจะมีประสบการณ์ได้ไปเรียนเองนะครับต้องบอกว่าอาจจะแปลกนิดนึงแต่ว่าของทาง BMW เนี่ยเวลาสมมุติที่เราขี่รถมาด้วยความเร็ว แล้วเราจะหยุดรถเนี่ยต้องการที่จะสั่งงานหยุดรถแบบกระทันหันหรือระยะกระชั้นชิดเนี่ยเขาจะ เรียกได้ว่าไม่ให้มีแรงฉุดหรือแรงพละกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยหลงเหลืออยู่ คือเขาจะให้กำคลัตช์นะครับกำคลัตช์และเบรกนะครับคือเท่าว่าตัดการทำงานของเครื่องยนต์ไปก่อนเลย แล้วก็ให้เบรกนะครับแต่ตัวนี้ครับในคำว่าตัดการทำงานเนี่ยมันไม่ได้เป็นการดับเครื่องยนต์หรือว่าเครื่องยนต์ดับแต่อย่างใดแต่ว่ามันเป็นการทอนกำลังคือผมลองแล้วขี่มาเต็มๆเลยนะครับแล้วกดเบรกลงอ่ะ คือเหมือนกับว่าเราบีบคลัตช์อยู่นั่นแหละครับเราบีบคลัตช์อยู่เครื่องยนต์เนี่ยไม่มีการหมุนหรือฉุดหรือดึงอะไรเลยเท่ากับว่า หน้าที่ที่ทำการหยุดรถ 100% น่ะก็คือเบรกเนี่ยแหละครับเบรกหน้าเบรกหลังเนี่ยคือเป็นตัวหยุดรถ 100% นะครับไม่มีการฉุดของเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ BMW ให้มานะครับสำหรับผมถามว่าจำเป็นไหมมันก็จำเป็นนะครับแต่ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าไอตัว Dynamic Brake Pro เนี่ยมันไม่ได้แบบดับเครื่องยนต์นะครับหรือว่าขี่ไปบางคนอาจจะบอกว่า ซื้อรถมาใช้หรือว่าใช้งานอยู่ทำไมขี่แล้วรู้สึกว่า ไม่เห็นจะรู้สึกความต่างหรือว่าไอตัว Dynamic Brake Pro เนี่ยไม่เห็นจะทำงานเลยต้องบอกว่าต้องเบรกหนักจริงๆนะครับเบรกหนักจริงๆหรือในกรณีบางคนที่ตกใจแล้วกดเบรกหนักจริงๆเนี่ยมันถึงจะทำงานนะครับสำหรับบางคนอาจจะมองว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียสำหรับผมเนี่ยไอ้โหมดเนี้ยระบบเนี้ยเอาเฉพาะ Dynamic Brake Pro นะครับผมมองว่าข้อดีของมันเนี่ยคือเรียกได้ว่าสัญชาตญาณของคนขี่ดีกว่าบางคนนะครับบิดคันเร่งอยู่สมมุติใช้คันเร่งประมาณ 50% นะครับเจอรถตัดหน้าเดี๋ยวบางคนเนี่ยแทบจะไม่ยกคันเร่งด้วยซ้ำนะครับคาคันเร่งไว้อย่างนั้นแล้วกดเบรกนะครับเท่ากับว่าแรงส่งของรถเนี่ยหรือกำลังเครื่องยนต์เนี่ยมันยังไม่ตัดการทำงานเลยมันยังส่ง มีกำลังหมุนออกไปกดเบรกเนี่ยรถหยุดช้าลงนะครับแต่ระบบเนี้ยเข้ามาช่วยไม่ว่าคุณจะกำคันเร่งอยู่หรือว่าคุณจะบีบเบรกอยู่ระบบนี้เข้ามาทอนกำลังลงนะครับและเบรกหยุดรถได้ในระยะที่สั้นลงนะครับในเมื่อพูดถึงระบบเบรกแล้วขอพูดถึง ABS Brake Pro นะครับของ BMW F900R คันนี้ที่ให้มานะครับ จริง ๆ แล้วนะครับระบบของมันนะครับทำงานเหมือนตัว Cornering ABS นั่นแหละครับ คือเลี้ยวโค้งอยู่ก็บีบเบรกได้เต็มๆนะครับ โดยที่ ABS เนี่ยจะไม่ออกมาเพ่นพ่านหรือทำงานมั่วซั่วนะครับ คือบางคนอาจจะบอกว่ารถบางคันเนี่ยรถบางรุ่นเนี่ยมี ABS มาให้เนี่ยถ้าจะขี่ในสนาม หรือขี่ในอยากจะซิ่งหน่อยขี่บนเขาขี่อะไรแบบนี้ครับใช้เบรกหนักๆในโค้งได้ไหมนะครับ ถ้าบางรุ่นที่ไม่มี Cornering ABS เนี่ยค่อนข้างยากเลย เพราะว่าถ้า ABS ทำงานเนี่ยมันจะทำให้คนขี่เนี่ยเสียจังหวะนะครับ มันจะทำงานจับเป็นจังหวะ ถ้าใครที่เคยใช้ ABS จะรู้ดีนะครับ ส่วน Cornering ABS นะครับหรือ ABS Pro ตัวนี้ที่มีมาให้เนี่ยเลี้ยวโค้งอยู่นะครับ กดเบรกนะครับรถก็จะสามารถเลี้ยวเข้าไปได้โดยที่รถไม่เสียอาการนะครับ ตัวนี้ถือในเรื่องของระบบเบรกแล้วกันนะครับ ที่ผ่านไปคือในส่วนของระบบเบรกนะครับ ต่อมาครับพามาดูสำหรับระบบกันสะเทือนนะครับหรือช่วงล่างกันบ้างนะครับ ตัวนี้สำหรับผมน่าสนใจและถือว่าเป็นไฮไลท์ของเจ้า F900R คันนี้เลยนะครับ มองด้านหน้าจะไม่หวือหวาก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโช้คอัพแบบ upside down นะครับ ขนาดแกนมาตรฐานครับ 43มิลลิเมตรนะครับ คือ ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานสำหรับรถแนว roadster แบบนี้นะครับ แต่ที่สำคัญครับไฮไลท์อยู่ที่ด้านหลังครับ คือโช้คอัพหลังเนี่ยอย่างที่บอกว่าปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าใช้งานยังไงนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ สมมุติว่าเราขี่อยู่เนี่ยโหมดการขี่มีด้วยกันถึง 4 โหมดใช่ไหมครับ Rain Road Dynamic Dynamic Pro นะครับโช้คอัพนะครับปรับเซตไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้เราจะสามารถปรับเซตยังไงให้ละเอียดนะครับ คืออธิบายก่อนว่าโช้คอัพไฟฟ้าตัวนี้ปรับเซตได้ 3 ระดับในของทุกๆโหมดนะครับ คือจะมี min มี auto แล้วก็มี max นะครับ มองยังไงว่า min อันไหน auto อันไหน max คือจากหน้าจอนะครับการแสดงผลเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นรูปหมวกกันน็อกใบเดียวนะครับ คือเป็นในส่วนของ min คือโช้คอัพจะทำงานนิ่มที่สุดนะครับของในทุกๆโหมดนะครับ คือโช้คอัพทำงานนิ่มที่สุดนะครับ ส่วนถัดมาคือจะเป็นในส่วนของรูปหมวกกันน็อกแล้วก็รูปกระเป๋า1ใบนะครับ หมายถึงว่าคนขี่พกสัมภาระไปด้วยนะครับ ตัวนี้เรียกว่าโช้คอัพทำงานแบบ auto แล้วกันนะครับ คือจะอยู่ในระดับกลางๆ ไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ และในส่วนของ max นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรูปหมวกกันน็อกขึ้น 2 ใบ ก็คือจะ เป็นทำงานด้วยระบบที่เรียกได้ว่าสำหรับคนขี่บรรทุกคนซ้อนไปด้วยนะครับ มีคนซ้อนไปด้วยนะครับ ก็จะแข็งที่สุดนะครับ ถามว่าจำเป็นต้องปรับตรงตามการใช้งานไหมจริง ๆ ไม่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ต้องบอกว่าถ้าสำหรับบางคนนะครับ อยากจะเอาไปซิ่งหน่อย ขี่เลี้ยวเร็วๆหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าใครที่ปรับในส่วนของ min ไว้ก็คือเป็นรูปหมวกกันน็อกใบเดียวเนี่ยระบบกันสะเทือนเนี่ยหรือโช้คอัพหลังเนี่ยจะค่อนข้างย้วยเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วโหมดเนี้ยเป็นรูปหมวกกันน็อกใบเดียวขี่คนเดียวก็จริงนะครับแต่ว่ามันออกแบบมาให้ขี่ใช้งานในเมืองมากกว่า หมายถึงว่าให้ผู้ขี่รู้สึก smooth นุ่มนวลนะครับซับแรงกระแทกได้ดีนะครับสำหรับใครที่อยากขี่สนามเนี่ยต้องปรับไปเป็นในส่วนของตัว max เลยก็คือโช้คอัพแข็งสุดนะครับคือรูปหมวกกันน็อก2ใบนะครับระยะของมันเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อเราขี่แล้วเนี่ยจริงๆอยากจะทำให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวจะมี insert ให้ดูนะครับ เพราะว่ามันต้องติดเครื่องยนต์นะครับ เมื่อเรานั่งเนี่ยทุกครั้งที่เรากดปรับเนี่ยในส่วนของโหมดต่างๆ ของโช้คอัพไฟฟ้าเนี่ยมันจะสูงต่ำเนี่ย ใช้เวลาประมาณสัก 5 วินะครับ มันจะทำงานยืดแล้วสมมุติว่าปรับ Max สูงสุดเนี่ยโช้คอัพจะยืดขึ้นสูงสุดเลย ปรับ min ก็โช้คอัพจะต่ำสุดเลย ถามว่าขี่ไปปรับไปได้ไหมบอกว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขี่ไปแล้วปรับไปเนี่ย สมมุติว่าโช้คอัพเนี่ยระยะยุบของมันเนี่ยยังยุบลงมาไม่สุดในโหมดที่คุณเลือกนะครับ ต้องบอกว่ามันจะคาไว้อยู่แค่นั้นแล้วเท่ากับว่าคุณขี่ไปเนี่ยมันจะไม่ได้เสถียรภาพหรือว่าจะไม่ได้ระยะยุบที่ดีที่สุดของตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ตัวนี้เรียกว่าตัว Dynamic ESA นะครับ มันเป็นตัวเดียวกับที่ยกมาจาก R1250 GS นะครับ พูดถึงในส่วนของขุมกำลังเครื่องยนต์บ้างกันนะครับ โหมดการขี่พูดไปแล้ว ตัวนี้นะครับบล็อกเครื่องยนต์นี้ถูกพัฒนาใหม่นะครับ เป็น 2 สูบเรียงนะครับ แบกขุมกำลังมานะครับ 895 cc นะครับ ก็ตาม spec sheet นะครับ ตัวที่ขายในไทยนะครับ 99 แรงม้านะครับ ที่ 8,500 รอบนะครับ ส่วนแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 88 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 6,750 รอบนะครับ ก็ถามว่าขุมกำลังแบบนี้เพียงพอไหม มันจริง ๆ มันต้องถามตัวคุณเองดีกว่าว่าคุณซื้อไปใช้งานแบบไหน จริงๆ ขุมกำลังแบบนี้มันขี่ได้ทั้งในเมือง ขี่ท่องเที่ยวได้นะครับ ขี่ในสนามก็ได้นะครับ เพราะว่าจากที่ลองเปิดโหมด Dynamic Pro มาเนี่ย คือรถเนี่ยมันค่อนข้างห้าวเหมือนกันนะครับ คือมันไม่ใช่ว่าจะเป็นรถที่ ขี่แบบสุภาพสุภาพมาขี่แบบห้าวๆขี่แบบจัดจ้านอันนี้ขี่ได้เลย แล้วก็ อุปกรณ์ติดรถต่างๆครับ ล้อหน้าล้อหลังครับ ยางไซส์ที่ให้มาเนี่ยด้านหน้าเป็น 120 นะครับทับ70 นะครับ ด้านหลัง 180ทับ55 คือยางดันลอปให้มาหน้าหลังเนี่ยเรียกได้ว่าเทียบเท่ารถในคลาสสปอร์ตนะครับ1,000 ซีซีเลยก็ว่าได้นะครับ ถามว่าเพียงพอไหมเพียงพอครับ ในส่วนของต่างๆนะครับ ซุ้มเสียงนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้แบบว่าลั่นมากนะครับ ไม่ดังมากก็ ใครที่รู้สึกว่าเสียงมันอาจจะไม่เร้าใจก็ต้องหาของแต่งกันไปนะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่าท่อไอเสียตัวนี้เสียงมันเพราะแต่ดีไซน์อาจจะขัดใจนิดนึง เพราะว่ารูปทรงตัวรถเนี่ยมันเป็นแนวแบบ roadster นะครับดีไซน์ของตัวท่อเนี่ยมันอาจจะดูแบบว่าไม่ซิ่งอย่างนี้ดีกว่า พูดว่าดูไม่ซิ่งดีกว่า ก็ ปรับเปลี่ยนกันไปว่ากันไปตามการใช้งานความต้องการของแต่ละคนแล้วกันครับ ขอเสริมในเรื่องของระบบส่งกำลังนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมเกียร์ 6 speed นะครับ ที่สำคัญนะครับ ติดตั้งมาพร้อมระบบน่าสนใจครับ Gear Shift Assistant Pro นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เรียกง่ายๆว่า Quick Shifter นั่นแหละนะครับ เข้าใจง่ายๆทำงานแบบ 2 ทางก็คือ up และ down ขึ้นและลงครับ ตัวนี้นะครับ ความเร็วนะครับแนะนำเลยนะครับ ความเร็วเกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป แล้วก็ อยู่ในรอบเครื่องยนต์ที่ เกิน 4,000 รอบเครื่องยนต์ขึ้นไปจะเตะ smooth นะครับ แต่เท่าที่ผมลองมาเนี่ยช่วงเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 3 เนี่ย รอบเครื่องยนต์เนี่ยเกิน 4,000 แล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าการเตะเกียร์เนี่ยมันอาจจะยังมันไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ อาจจะถ้าความเร็วไม่สูงมากเนี่ยแนะนำว่าใช้คลัตช์ช่วยเนี่ยมันก็ ง่ายๆนะครับคลัตช์นิ่มเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ใช่ว่าคือโอเคแหละมีเกียร์มี quick shift มาให้ up และ down ก็จริง แต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ใช้คลัตช์เลยยังไงคลัตช์เนี่ยมันก็ต้องใช้อยู่ดีตอนออกตัวกับตอนจอดนะครับ ตัวนี้นะครับเกียร์ up และ down แล้วก็แนะนำตอนที่ช่วงลดเกียร์ลงนะครับ คือต้องบอกว่ามันควรจะมีรอบเครื่องตึงๆมือนิดนึงนะครับ หมายถึงว่าไม่ใช่ขี่มาคุณรอบเครื่องห้อยสักประมาณ 2,000 1,000 รอบ 2,000 รอบ แล้วคุณจะเหยียบเกียร์ตัว Quick Shift ลงแล้วมันไม่ลงไม่ใช่บอกว่าตัว Quick Shift มีปัญหานะครับหมายถึงว่ารอบเครื่องยนต์มันไม่พอนะครับ ในส่วนของราคานะครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับราคาจะอยู่ที่นะครับเริ่มต้นอยู่ที่นะครับ 495,000 บาทนะครับต้องบอกว่าตัวท็อปเพิ่มอีกประมาณสัก 5,000 บาทนะครับถามว่าตัวนี้มีอะไรที่ไม่มีในตัวท็อปบ้างต้องบอกว่าข้อแรกเลยนะครับส่วนของตัว Cruise Control นะครับตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับตัว windshield นะครับบังลมด้านหน้าชิ้นเล็กๆเหมือนของแต่งนะครับตัวนี้ก็ไม่มีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของแป้นจับเรียกว่าแป้นจับ ของเป็นของแต่งนะครับของทาง BMW ก็คือจะมีมาให้ในรุ่นท็อปนะครับตัวนี้ก็ไม่มีมาให้นะครับอีกจุดหนึ่งที่ไม่มีมาก็คือในส่วนที่บอกไปคือในส่วนของเบาะนะครับคนขี่ก็คือถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นตัว Comfort Seat นะครับคือเป็นเบาะนุ่มหนังจะมีโลโก้ BMW ติดตั้งมาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับที่มีอย่างเดียวเลยที่ตัวท็อปไม่มีก็คือในส่วนของตัวครอบเบาะด้านท้ายนะครับตัวนี้ก็จะออกเป็นแนวสปอร์ตไปนะครับถามว่าใครที่ซื้อตัวท็อปเนี่ยคุณได้ทั้ง cruise control นะครับ windshield ด้านหน้านะครับแป้นขาจับ GPS นะครับตัว Comfort Seat เบาะนิ่มนะครับแล้วก็ คุณสามารถซื้อตัว part นะครับครอบเบาะด้านท้ายติดแยกเองได้นะครับบวกอีกไปแค่ 5,000 บาทผมมองว่าความคุ้มค่ามันก็ 5,000 บาทคุณไม่สามารถไปซื้อตัว cruise control ติดตั้งได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขอสรุป feeling ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ BMW F900R ตัวนี้นะครับต้องบอกว่า feeling ของมันนะครับถ้าใครที่เคยขี่รถแนว Naked Sport อยู่แล้วต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ขี่ง่ายเหมือนกันนะครับผมมองจากดีไซน์ด้านนอกเนี่ยก่อนขี่ต้องบอกว่า ท่านั่งเนี่ยมันจะดูเคอะเขินหรือเปล่าเพราะว่าตัวเหมือนกับตัวชิ้น fairing ด้านหน้าเนี่ยเหมือนอกมันใหญ่แล้วก็ท้ายมันคอดมากอาจจะดูแบบว่ารถมันไม่ balance กันแต่พอขึ้นไปนั่งขี่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามัน ค่อนข้างที่จะสมดุลเลยนะครับหมายถึงว่า กลายเป็นว่าชิ้นด้านหน้าเนี่ยที่มันใหญ่เนี่ยมันทำให้เรา control รถได้ง่ายนะครับขี่แล้วรู้สึกมั่นใจนะครับขี่แล้วรู้สึกว่ารถมันมั่นคงนะครับมันมีความเสถียรภาพทั้งในเรื่องของการเลี้ยวนะครับเรื่องของการเบรกหรือการบิดคันเร่งต่างๆเนี่ยถ้านั่งหลังมันไม่ตรงจนเกินไปถึงแม้ว่ามันจะเป็น handlebar ทรงกว้างแบบนี้นะครับแต่ว่ามันให้อารมณ์ที่ขี่เรารู้สึกว่าเป็น Naked Sport นะครับได้ในระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ โอเคต่อมาครับขอพูดถึงข้อดีข้อเสียกันหน่อยละกันครับต้องบอกว่าข้อดีสำหรับคนที่คาดหวังในรถแนว roadster แบบนี้ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่า โหมดต่างๆเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่า ทาง F900R เนี่ยมีมาให้แบบในชนิดที่ว่ารถในคลาสเดียวกันเนี่ยยังไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Slipper Clutch ที่เป็นเฉพาะทางของเขานะครับในส่วนของตัว โหมด Dynamic Brake Pro อย่างที่บอกครับตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับช่วยเบรกแบบนี้นะครับค่ายอื่นยังไม่มีนะครับแล้วก็ในส่วนของโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับที่ซอยย่อยมาให้แล้วก็ ยังสามารถนะครับเข้าไปปรับตั้งกำลังเครื่องยนต์ปรับตั้งตัว ABS หรือตัว Traction Control เองได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เรียกได้ว่าคุณซื้อรถรุ่นนี้มาเนี่ยนอกจากคุณใช้งานในเมืองแล้วเนี่ยหรือเอาไปขี่เที่ยวแล้วเนี่ยก็ ทำได้หรือว่าบางคนเนี่ยพอได้ลองโหมด Dynamic Pro อย่างที่ผมได้ลองแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสามารถเอาไปขี่ในสนามได้แบบไม่เคอะเขินเลยนะครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างครับขอพูดถึงในเรื่องของการดีไซน์กันก่อนแล้วกันนะครับอย่างที่บอกครับตัวรถเนี่ยมันสั้นนะครับแต่จริงๆที่มันยาวออกไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับตัวนี้ถามว่า ถ้ามองแล้วมันเป็นปัญหาไหมมันก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากแต่สำหรับผมที่บอกว่าเป็นข้อเสียคือแน่นอนว่าคุณขี่รถแนวใช้ในเมืองแบบนี้คุณต้องมุดคุณต้องไปจอดคุณต้องไปในสถานที่ต่างๆที่คนเยอะๆอยู่แล้วพอไฟท้ายมันยื่นออกไปในระยะหนึ่งเนี่ยมันทีมันมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่า เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับให้คนมาเฉี่ยวเราแต่บางคนเนี่ยเดินเฉี่ยวไม่รู้ตัวนะครับอาจจะเกิดการเสียหายได้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับต้องบอกว่าน้ำหนักตัวรถเนี่ยไม่หนักมากแต่ที่ต้องบอกว่าบางคนไม่เคยลองรถในคลาสนี้อาจจะบอกว่าทำไมมันหนักจังจริงๆน้ำหนักตัวรถต้องบอกว่า211กิโลกรัมรวมน้ำมันนะครับแต่ด้วยขาตั้งที่มันสั้นนะครับตัวนี้พูดเหมือนกันเลยนะครับทางฝ่ายขายก็พูดเหมือนกันต้องบอกว่าลูกค้าหลายๆคนที่มาลองเนี่ยพอคล่อมรถปุ๊บตั้งรถตรงเนี่ยยกรถไม่ขึ้นนะครับพอขาตั้งที่มันสั้นเนี่ยการส่งกำลังในการจับรถตั้งเนี่ยยิ่งคนตัวเล็กเนี่ยมันจะน้อยนะครับต้องบอกว่าพอตั้งรถปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเอ้ยรถหนักกลายเป็นเรียกได้ว่าเหมือน first impression นะครับคุณเจอรถครั้งแรกแค่การตั้งรถก็ยากแล้วการตั้งรถยากเท่ากับว่าบางคนที่เขาเล็งอยู่จะซื้อเนี่ยตั้งรถปุ๊บโอ้โหรถคันนี้หนักผมขี่ไม่ไหวแน่นอนทั้งที่ยังไม่ได้ลองขี่นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียนะครับคือแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีมาให้เลยอาจจะขัดใจนิดนึงนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าในส่วนของตัวขาตั้งคู่นะครับรถแนว roadster แบบนี้แน่นอนว่ามันต้องการความหล่อนะครับถามว่ามันมีมาให้มันดีไหมดีแต่บางคนอาจจะชอบขี่ห้าวๆขี่ลงสนามหรือขี่ไปในที่ที่แบบว่าเป็นทางหลากหลายรูปแบบนะครับ ควรถอดออกนะครับตัวนี้ควรถอดออกเพราะว่าแน่นอนว่ารถแนวนี้นะครับขาตั้งคู่มีมาให้เนี่ยมันดูแบบแปลกตาไปหน่อยนะครับแล้วก็ข้อเสียอีกหนึ่งจุดเลยผมมองว่าในส่วนของระบบไฟฟ้าที่มีมาให้เนี่ยสำหรับ พูดแทนของผู้ใช้งานแล้วกันนะครับระบบไฟฟ้าที่มีมาให้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะหลายระบบมากๆสำหรับบางคนเนี่ยคุณอยากเล่นเทคโนโลยีจริงนะครับคุณซื้อรถรุ่นนี้ไปแล้วเนี่ยบางคนถ้าใช้งานไม่ถึงตัวรถมันนะครับอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้โหมดต่างๆที่มีมาให้เนี่ยมันทำงานแล้วหรือยังนะครับ ABS Pro ทำงานตอนไหนนะครับคุณเลี้ยวโค้งไปคุณไม่ได้ใช้เบรกในโค้งหรือคุณไม่ได้ใช้เลยกลายเป็นว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องมีมาแล้วก็ตัว Dynamic Brake ไม่ได้รู้เลยว่าขี่มาแล้วเบรกหนักๆมันทำงานตอนไหนหรือว่า Traction Control ทำงานเมื่อไหร่เท่าไหร่คือคุณขี่ชิวๆอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าระบบที่มีมาให้ต่างๆกับราคาที่มันอัปเกรดขึ้นไปแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่คุ้มค่าถ้าคนที่คาดหวังว่ารถจะต้องตอบสนองให้เรานะครับแนะนำเลยครับถ้าใครที่คาดหวังแบบนั้นแนะนำให้เราปรับตัวเข้าหารถแล้วคุณจะได้รถที่มีเทคโนโลยีสูงๆแบบนี้นะครับนี่นะครับก็เป็นรายละเอียดข้อมูลตัวรถนะครับที่พามาทำความรู้จักกันกับเจ้า BMW F900R โฉมนี้นะครับสำหรับนะครับข้อมูลตัวรถนะครับแบบเจาะลึกนะครับจะถูกเขียนลงในนิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์ครับคอลัมน์เบลเกอร์นะครับฉบับที่389นะครับประจำเดือนธันวาคม 2563 ครับก็สำหรับครั้งหน้านะครับจะเป็นรถบิ๊กไบค์รุ่นไหนนะครับก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับในนิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทางช่องทางออนไลน์นะครับYANYONT Channel นะครับ ใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับรถรุ่นต่างๆหรือว่าอยากให้เรานะครับนำรถรุ่นไหนมาทดสอบมาแนะนำให้รู้จักกันก็ ทักมาได้ครับทาง LINE แอดYANYONTนะครับหรือทางช่องทางแฟนเพจนักเลงมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้นะครับผมกับ BMW F900R โฉมนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ